นี่เลยครับ ความสวยงามของคันตกปลา
Do
หน้าดินที่หนุ่ยมานำ
ba do ba do ba do
เสนอวันนี้นะครับ
ba do ba do ba do ba
สำหรับใครที่กำลังมองหาคันหน้าดินนะครับ อยากรู้ว่า
do ba do boo
คันนี้เหมาะกับงานอะไร คันนู้นเหมาะกับงานอะไรนี่เลยครับ
a boo ba do ba do
คลิปนี้มีคำตอบครับเดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะครับว่า
a do
อย่างแรกเลยนะ ครับ ตัวแรกนะครับเป็นคันของค่าย ELEKTRA MAJOR นะครับนี่เลยนะ ตัวจากขวามือของผมนะ
A do ba do
ELEKTRA MAJOR ครับตอนนี้มีแต่ 9 ฟุตนะครับ
a do ba do ba do
weight จะอยู่ที่ 25 50 ปอนด์นะครับ เป็นงานเล่นปลาหนักนะ
a do ba do ba do
สายกระชากปลาชะโดนะ
a do ba do ba do ba do
ครับตีเหยื่อสดนะเหยื่อสดชะโด
a do ba do ba
ตกปลา ยี่สกปลาเก็ตที่ใหญ่ๆนะครับไซส์10 บวกขึ้นแนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัวที่2นะครับเป็นคันหมาป่ากอริล่า MT ยอดฮิตตลอดกาลอยู่แล้วของค่ายหมาป่าตัวนี้นี่มีเท่าไหร่ก็หมดสต็อกนะครับ ตอนนี้น้าอุ๋ยเติมสต็อกมาให้จุกๆเลยนะ
A do ba do ba do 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 ba do
ครับ มีระยะ 8 ฟุต 9 ฟุต 10 ฟุตนะครับหมาป่ากอริล่า MT นะครับ weight อยู่ที่ 15-30 ปอนด์นะครับ ตัว blank นะครับเป็นลายผ้านะครับ blank ก็ไม่ใหญ่มาก นะครับแล้วก็
Ba do ba do ba do
นี่ให้วงแหวนมา สวยๆแบบนี้นะ
ba do ba do ba do ba.
ก็มีตั้งแต่